แมน
ฮะทายเลยดิ
อย่าฝังเต็มคุณไหมล่ะ เต็มน้ำเต็มเลย
เซียนใช่ปะ
มาจากบาทว่ารางนี่เหรอ หากินล้อหนาท่านี่บ่
ครับผม มาพ้อกันอยู่ เขื่อนพี่ละพี่น้องมื้อนี้มาชมบรรยากาศ ทาง <coughs> ทางเขื่อนเฮาพี่ละพี่น้องเบิ่งบรรยากาศชมวิวอยู่น้ำ มาหันลงเรือมาแล้วมาขึ้นแพพี่น้องมื้อนี้ มาเหมาแพเลย
เอานี่มันตอก
ฮะ ฮะ
บ่ให้มันไปใส่น่ะ แม่นบ่
อิหยังอ่ะ
แม่นตัวปลาบ่อนดิ ช่วงนี้ประมาณห้าหกโมงแล้วพี่น้องตะเว็นค่อยตกดินแล้วบรรยากาศกำลังได้ที่พี่น้องเอ้ย
ฮะ
มันตองดิน
บ่าวสีหนุ่มก็กำลังเตรียมเบ็ดพี่น้อง
พอบ่ตองเข้าไปแล้ว เข้าไปน้ำน้ำแล้วน้ำมาทางนี้ก็สิเข้าฝั่ง
ได้บรรยากาศดีๆครับมื้อนี้ นี่ครับ แนวผ้ามวนพี่น้อง เปียงใด มามากับบังใหญ่พี่น้อง ลื่นลื่นลื่น มามาพี่น้อง มามวนน้ำกัน มือนี้มาเซาแพพี่น้องมาเซาแพ
อิหยังก็ได้ฮะ เอาเพิ่นคือบ่มาให้ไปซื้อก่อนให้ไปซื้อ
แพเพิ่นกะครบดีครับพี่น้อง นี่ ห้องน้ำก็พร้อมดิ ห้องน้ำก็มีพี่น้องห้องน้ำในตัว เตาปิ้งย่างก็มีพี่น้องเตาแก๊สก็มีเครื่องครัวครบพี่น้องมาได้มาได้ อันนี้แพบ้านใดก็สีหนุ่ม
เราหลวง
แพบ้านเหล่าหลวงครับ
ตำบล
กลางเว้นก็เปิดพี่น้องกลางคืนก็เซาตกปลา บรรยากาศสุดยอดมากพี่น้อง
เว้นเปิดมานี่ก็ได้มาก
พูนครับ เพิ่นเหมาจ่ายเต้นเว้นพุ่นเสียงทางพุ่น เอออีเกื้องก็ขึ้นแล้วทางพี่บาทนี่แต่เว้นบ่คันละตกดินอยู่ สุดยอดสุดยอดพี่น้องบรรยากาศมื้อนี้ คือสิมานอยู่ดอกเบิ่งแล้วบรรยากาศดีคัก พี่เบิ่งเนี่ยทางตะเวนตกดินพี่น้องเอ้ย คักคักคักบรรยากาศ มีบังใหญ่พร้อมนี่โพดแล้วเลื่อน
คักแล้วทอนมาเลย
อันมีเมียไปยืนนู่นใส่จั่งซี้คัก
อ้าวทอนร้อยหนึ่ง ทอน
บ่บ่บ่เสียบรรยากาศ เป็นไดพี่น้อง อันนี้รอบแพเด้นี่พี่น้องบรรยากาศรอบแพ
ว่าอยู่หาตัดไก่ตัดผมก็บ่เฮ็ด
แพบ้านเหล่าหลวงพี่น้องแพบ้านเหล่าหลวงนี่บรรยากาศแพเต็มๆพี่น้อง เป็นไดโอ้งามงามงามหน้าเศร้าพี่น้อง อืม
เอาเฮียแล้ว
งาน
เบ็ดเฮาก็เตรียมเรียบร้อยแล้วล่ะ
ก็
ส่งมันยาวโพดตรงตัดมาฮอด
ตรงเมียง
จักกี่หัวได้เนี่ยเด้อพี่น้องมีแต่รุ่นงามๆดิมื้อนี้มาลอง ลอกใหม่ดิพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง บ่าวสีหนุ่มกำลังเตรียมผสมอาหารพี่น้อง ปั่นหัวอาหาร ขีบยาซ่วงพุ่นแล้ว ผมก็นั่งเปกขาพี่น้อง บังใหญ่ เอาเอาพี่น้อง จังว่ากันไหม
ปลูกมันบ่ตรง
นั่งถางหน่อย อากาศกำลังเย็นดี
มันเด้เนาะ
จักแล้ว
มันล่ะแนมไปเป็นมัน อย่าเห็นโอ้ถือหัวกูซะเนาะกูให้ยันถือหัวกู
เกี้ยงกระโดกกระเดียเฮ้ จังหวะครับจังหวะปึ๊ด
เออโดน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 
ตาม
ว่ามันแตกว่ะเหรอ ปั้นดีๆมันแตกว่ะแล้วนะปั่น
โอ้สุดยอดอีหลีครับบรรยากาศลื่นๆพี่น้อง หนามาส้มหนามาส้มพี่น้อง คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าจักบาท คุ้มค่าจักบาท คุ้มค่าจักบาท
มันดังเอง
คุ้มค่าจักบาท
ขั้นแรกพี่น้องขั้นแรกลงน้ำไปแล้ว
โอ้กู แห่งเหมือนแห่งยาน
มียุงอยู่บ่ป่านกลางน้ำบัดนี้
แต่ว่าอยู่ อยู่ไหนก็ได้ ขอให้อยู่คนที่เรารักก็พอ
รอเบิ่งผลงานพี่น้องรอเบิ่งผลงาน
เอามึงบ่มึงกดแคปชั่นกูเถอะบ่
ค่ำคืนนี้พี่น้อง
กูบอกไปแล้ว
กูลืมว่าอีกกูไม่ได้
สิตกแพบ่
เอาคันที่สองพี่น้อง
เดี๋ยวจ้ะ อืม
ไป
โอ้ลงปู
ตุบ ระยะประมาณ สองร้อยเมตร
ร้อยเมตร เอา ผู้หนึ่งมาร้อยเมตรผู้หนึ่งมาสองร้อยเมตร
ฮะ เออบ่ยากดอก บรรยากาศป๊าดงามมากงามมากพี่น้องมื้อนี้ พี่ อีเกิ่งก็ขึ้น สุดยอดสุดยอดนี่ล่ะตะเว็นสิตกดินนี่มันบรรยากาศดีมากๆเลยพี่น้อง ซิดเบ็ก เป็กบังใหญ่เป็นใดพี่น้องคอนเซปต์ ซิดเบ็ดเป็ก เป็กบังใหญ่
ซิดเบ็ด ซิด ซิดเบ็ด ซิดเบ็ด ไปเป็นหยังก่อนฮะ
เป็กบังใหญ่
เออซิดเบ็ดซิดซิดเบ็ด เป็กบ้างใหญ่
เอาพี่น้องบาดนี้ค่ำจักหน่อยเฮาก็มา ทำบรรยากาศจักหน่อยครับเพราะว่าท้องมันเสียบแล้ว ปลาบ่ทันละได้ดอกครับตอนนี้ดังไฟ
น้ำเขาน่ะแม่นบ่เห็นนะ
ดังไฟเฮ็ดหยัง
ที่เขา
จี่ข้าวซะก่อนเนาะเพราะว่าห่อข้าวมาอยู่พี่น้อง
โอ้ยฮ้อน
จี่ข้าวโรยเกลือไปก่อนห่อข้าวกับเกลือพี่น้อง อาศัยสิได้กินปลาแต่ถ้าบ่ไหวแล้ว ต้องดังไฟจี่ข้าวก่อนพี่น้อง
ยีน้ำเนี่ย
นี่นะครับบรรยากาศมันสุดยอดจริงๆเดี๋ยวเนี่ยมันเป็นมันบ่ดี
เอ้ากีไหม
บ่บ่บ่ ให้มันลุกซะก่อนเอาออกจากอันกระสังกะสีเนี่ยเอามาพี่
หึ
พี่เอามาพี่ ออกมาข้างนอกพี่แหม
โอ้บึกบึนและตำย่ำเนาะ
เอามาออกจากห้องน้ำนี่เนาะ
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงลุกก่อน
เดี๋ยวสิย่อมาให้ก็ได้ซั่น
คือบ่ย่อไปแต่
ไปไปพี่น้องไป เอาบรรยากาศเฮาโลดบาดนี้ พี่เป็นจั่งใด ย้านแต่ไหม้ผ้าสะแลงเพิ่นละบาดนี้ เอาบาดนี้ โอ้เตาปิกนิกได้การพี่น้องลมส่วยๆลื่นๆ
เตาเหล็กบ่นี่ค่ะ
ๆนี่มานั่งฟังนี่เลย
บ่
มันมาเตาเหล็ก
เอา
แต่ว่าจะเฮ็ดให้มันเปลี่ยนเด้อบ่อนนี่
มึงรถยานอ่ะนะเราเปิดให้ไปบ้าง
เตาเหล็กหรือเตาปูน
เพราะว่าจองแล้วบ่ย้านดอกเอาถอยมาหน่อยเอามาใกล้คนพี่ก็ได้
เอาไปยังเอานี่ก็ได้ตอนกี้
เอานี่ นี่มานั่งบ่อนนี่ แต่งบ่อนนั่งให้พร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ครับบรรยากาศบรรยากาศ
กี่อันยังไงนะ มันกูมันตกน้ำ
<coughs> ตอนนี้บ่าวสีหนุ่มกำลัง
กูว่ามันตกน้ำ
ซ้อมอาการเบิ่งเบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ ภาพก็สิบ่เห็นปานใดดอก
ซึ่งด่านมา
ฟังเสียงพากย์เอาพี่น้องเพราะว่ามันค่ำแล้ว เอาบรรยากาศเอาพี่น้องเอาบรรยากาศเอา ไปเรื่อยๆพี่น้องไปเรื่อยๆ
เออมันก็บ่
เอาเอาเอา